สภาพตอนอยู่ที่บ้าน ก็เป็นแบบนี้ แหละค่ะ มันแบบไม่รู้จะพูดยังไง มันเรียนหนักจัด มันเรียนหนักจัดๆเลย เห็นว่า ยังตัวเท่านี้อยู่เนี่ยที่จริงมีการบ้านเป็นกอง สัก5วิชานะคะ สมองก็ตอนนี้ก็จะปวดๆนิดหน่อย ตามภาษาคนเรียนหนักอะ ช่วงที่เปิดหน้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่ คลิปจะ1นาทีถึง3ถึง2นาที หรือไม่ก็แค่ครึ่งวินาทีเท่านั้น สภาพ ตอนอยู่ที่บ้านถ้าแฉให้ คนติดตามดูเนี่ยก็จะเป็นแบบ ปวดหัว ก็ สวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะเลยเถิดไป2นาทีก็หยุดไป แค่นี้แล้วกันนะคะ เสียงพัดลม ดังมาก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  พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องของ พี่เนี่ยเดี๋ยวตื่น คนที่เคยติดตามมาแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้นะคะว่า พ่อมีน้องแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ไว้พบใหม่วันหน้านะคะ วันจันทร์จะลงอัดคลิปว่าการบ้านมันเป็นยังไง ตอนนี้อยู่โรงเรียนชนวัฒนานะคะ ก็มันเป็นคำตอบสำหรับคนที่อยากถามว่า อยู่โรงเรียนอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ